ไปดูการติดตามค้นหาน้องจีน่าครับ
ค่ะ
เด็กหญิงวัย1 ขวบ 11 เดือน ที่ล่าสุดวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 ของการติดตามหาตัวน้อง หลังจากที่หายตัวไปจากบ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ล่าสุดในทางเจ้าหน้าที่นั้นต้องมีการปรับ เรื่องของภารกิจ ปรับแนวทางในการค้นหาไปค้นหาในพื้นที่สูงชันบนดอยมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจากการตรวจสอบในพื้นที่รอบหมู่บ้านพื้นที่ใกล้เคียงแล้ว ในพื้นราบในป่าข้าวโพดก็ยังไม่พบตัว ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ครับมีการปรับแผนการค้นหาครับพุ่งเป้าไปในพื้นที่สูงชันบนดอยรอบหมู่บ้าน ทั้งการใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินครับและก็การปฏิบัติการค้นหาภาคพื้นดินด้วย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยสุนัขตำรวจก็ปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานครับได้ทำการตรวจสอบรถยนต์ของผู้รับเหมาก่อสร้าง จากนอกหมู่บ้านรายหนึ่งครับที่เข้ามารับงานก่อสร้างในหมู่บ้าน และก็ได้นำรถยนต์มาให้ตรวจสอบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ เบื้องต้นเนี่ยจากกรณีของรถยนต์คันนี้ ตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติใด ๆ นะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังได้จัดนักจิตวิทยาครับเข้าไปพูดคุยกับทางพี่ชายของน้องจีน่าก็เป็นเด็กชายวัย 4 ขวบครับก็ไปสอบถามพูดคุยเพื่อประเมิน แล้วก็เพื่อหาข้อมูลต่างๆ ที่อาจจะพอเป็นประโยชน์บ้าง แล้วก็เชิญเด็กๆในหมู่บ้านครับที่กำลังเล่นกันอยู่ที่บริเวณลานหมู่บ้านในช่วงที่เกิดเหตุมาพูดคุยสอบถามด้วย นายสุริยะวงศิลารุ่ง คุณพ่อของน้องจีน่าครับ บอกว่าแม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีความหวังครับ เชื่อว่าลูกนั้นถูกลักพาตัวไป ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ฝากไปถึงคนที่พาเอาตัวลูกไปเนี่ย ช่วยดูแลลูกให้ดีด้วย เพราะน้องจีน่าเนี่ยยังเล็กนักครับ
ค่ะ
ยังเด็ก จากนี้ฝากความหวังไว้ที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านให้ช่วยติดตามลูกสาวด้วยครับ
ฝากความหวังไว้กับทางตำรวจเนาะครับผมทุกหน่วยงานนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยครับ
อืม
ครับผม
แล้วเมื่อคืนนี้ก็คงนอนยังไม่ค่อยหลับเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ไม่ค่อยหลับหรอกครับหลับแป๊บนึงก็ตื่นมาเห็นหน้าลูก บอกอย่าดูรูปภาพดูรูปภาพเขาก็ร้องไห้ เห็นหน้าลูกก็นอนไม่หลับหรอกครับ นึกถึงภาพ นึกถึงผ้าห่ม ที่เขาใช้
แม้ว่าวันนี้จะเข้าสู่วันที่ 4 แล้ว แต่เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกนายก็ปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะดำเนินการต่อเนื่องด้วยนะครับพลตำรวจตรีพิเชษฐ์ จิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ท่านเปิดเผยว่า หลังจากที่ได้ร่วมประชุมกับทีมสืบสวนนะครับการปฏิบัติการค้นหาจะยังคงดำเนินต่อไปโดยในวันนี้ครับทีมค้นหาจากหลายหน่วยงานจะปูพรมค้นหาในบริเวณรัศมีรอบบ้านให้มากขึ้นโดยจะขยายพื้นที่เข้าค้นหาในจุดที่เข้าถึงยากลำบากส่วนประเด็นการหายตัวไปของน้องนะครับนอกจาก3ประเด็นที่ยังไม่ตัดทิ้งไปก็คือเรื่องของ 1 อุบัติเหตุ
ค่ะ
2 การพลัดหลงแล้วก็ 3 การลักพาตัว ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวที่อาจจะต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมครับเพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็คลายข้อสงสัยในทุกด้าน ซึ่งในประเด็นหลังสุดนี้ครับ ก็คือการ ติดตามความขัดแย้งในครอบครัวว่ามีปัญหามีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ประเด็นนี้ทีมสหวิชาชีพจากสำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้เข้าสอบถามกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายของน้องจีน่านะครับซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการหารือพูดคุยกันไปบ้างแล้ว นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้เราก็จะยังคงติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ
สำหรับภารกิจการติดตามค้นหาน้องจีน่า